ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมป๊อปวีล้อนะผมวันนี้เรามากันที่ ไร่ชาวังพุดตาลนะผมก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ดอยแม่สลองนอกนะครับผมนี่ฮะ เอาก็มากับเจ้าไซแบบล้อคอนดาวแล้วก็ TNT อ้าวมีเพื่อนเขามาจอดด้วยนะครับผม R15 สีเหลืองเลยนะผมวันนี้เราก็อยู่กับน้องเที่ยวอีกแล้วนะผมน้องเที่ยวไปไหนกัน
ครับ เอามาดื่มกาแฟครับผม
มาดื่มกาแฟนะผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายการอาหารต่างๆใน ข้างในคาเฟ่แห่งนี้กันเลยนะผมคิดว่าน่าจะเหมาะอยู่นะเพราะว่ามันนี่ไงติดอยู่กับอยู่กลางภูเขาแบบนี้เลยนะครับผมโอเคปะเดี๋ยวเรา เข้าไปข้างในกันเลยนะครับผมปะ ก่อนจะเข้าร้านนะผมเดี๋ยวเรานี่ห้องน้ำนี่บอกเลยว่าอยู่แยกนะ อยู่แยกกันเลยนะครับผมห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย โอ้โหเต็มไปด้วยดอกไม้ ตอนนี้กำลังสร้างก่อสร้างเพิ่มเติมต่างๆนานานะผมอ่ะ ผมคิดว่าอีกไม่นานคงจะขยาย ใหญ่กว่าเดิมนะผมนี่ฮะ ภูเขารอบๆเลยครับผมอ่ะนี่กระจกสองหน้าเลยเนาะโอ้โห โอเค น้ำ ห้องน้ำสะอาดดีนะครับนี่ไง นี่คือจุดถ่ายรูปจุดที่หนึ่งของเรานะครับผมนี่ฮะเราสามารถเข้าไปข้างในแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะ มา โอเคไป นี่ครับผมอ่ะ ไร่ชาวังพุดตาลนะครับนี่ตรงนี้ นี่ไง นี่ไง โอเคไป โห สวยงามมากเลยนะครับ ไป
เชิญนะ
ดู ข้างนอกสิ มีอยู่นี่ไงกับข้าว ยำหมี่ยูนานนะครับ นะ โอ้ เอาอะไรอ่ะ
เอายำหมี่ยูนานครับแล้วก็ อ่า
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเห็ดหอมยูนานเนี่ยฮะ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวหนึ่งนะคะ
ครับผมแล้วผมน้ำไม่เอาน้ำนี่เหรอ
เครื่องดื่มเป็นอะไรดีคะ
ฮะ
น้องเดี๋ยวนะ
เอาชาไทยหนึ่งฮะ
ค่ะชาไทยหนึ่ง
ครับผม
มีน้ำเปล่าไหมครับ
มีค่ะ
เอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่าขวด
ขวดนะคะ
ครับผม
มาดื่มกาแฟครับผม
มาดื่มกาแฟนะครับผม
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าขวด
ขวดนะคะ
ครับผม
เป็น195 บาทค่ะ
อ่ะ โอเค โอเค มา โอ้โห บรรยากาศรอบๆครับผม คนเยอะมากเลยนะวันนี้วันอาทิตย์นะผมก็ คนเยอะเป็นพิเศษเลยนะผมเนี่ย นี่ โอเคมาเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า นี่ไง
อ่ะก็ผมจะหนาวคือแถวล้างก่อน
เอ อ ไม่มันร้านเดียวกันหมดแหละ โอ้มีรีสอร์ทที่พักด้วยนะ ตอนนี้มีรีสอร์ทที่พักแบบนี้ด้วยโอ้โหตอนนี้มีป้ายแบบว่า ดูดิ เฮ้ย ดีอยู่นะ โอ้ โหมาถึงแล้วมาแล้วมาแล้วต่างๆนานาเขียนโอ้โหน้องเที่ยวน้องเที่ยวอยู่นี่ด้วยน้องเที่ยวอ่ะ <laughs> ชอบที่นี่มาก คอมเมนต์ต่างๆนานานะผมตอนนี้ นี่ไง โอ้ ไม่ถึงคือมาเร็วมากเลยนะ <laughs> มาเร็วมากเลยใช่ไหม
ครับผมมาเลย
<laughs> โอเคครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราพัด นั่นตรงนี้แล้วมากินกันเนาะ
ได้ก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง
เท่าไหร่65นะเนี่ย
โอ้ค่ะก๋วยเตี๋ยว60
อันนี้65นะผมนะฮะนอน เราก็ได้มาแล้วนะนี่ครับผม ได้น้ำเปล่าขวดหนึ่งแล้วก็ได้อะไรนะ ชาไทยครับผมนะฮะ65 บาทนะผมหนึ่งแก้วถือว่า โอเคอยู่นะมา เราลองมากินรสนี่กันก่อนนะ อันนี้ไม่ได้ปังอะไรนะผมก็เป็น อร่อยอยู่ครับผม ได้กลิ่นของชาว่ะ เป็นชาไทยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรารอกิน ยำหมี่เหลืองยูนานกันนะครับ โอเคครับผมมาตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะนี่คือยำอะไรนะชื่อว่ายำหมี่ยูนานนะครับ
นี่ครับ มีอันนี้ด้วยครับนี่ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
นี่ไง อันนี้อะไรเนี่ย
มาแต่อ่อนเยอะครับภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้
อันนี้เมนูอะไรนะ
อันนี้
ก๋วยเตี๋ยวหมี่เซียนยูนานนะครับผมนี่ฮะ
เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวหมี่เซียนยูนานก็จะประมาณนี้นะนี่ของผม อ่ะ ของผมมีแต่เส้นนะครับดูฮะโอ้โห
โอ้โหมีอันนี้มีแห้ง
นี่โอเคมาเดี๋ยวเรา จะมากินด้วยกันนะครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูรสชาติกันก่อนเอ้าไม่มีช้อนนะฮะเพราะว่านี่มันนี่ไง โอ้ ยำหมี่อยู่นานนะครับมา
รสชาติได้อยู่นะอร่อย
ได้กลิ่นของหมี่เหลือง คนจีนเขากินแบบนี้กันเนาะ ขอเป็นคนจีนหนึ่งวันนะฮะวันนี้ มีแครอทด้วย นี่ มีอาหารจีนไอ้พวกนี้ด้วย เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่ครับเนี่ยเป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยครับอร่อย
อร่อยอยู่เนาะ ทำไมเขาไม่ให้ช้อนผมวะ จะประมาณนี้เนาะ ตบท้ายด้วยชาไทย65โอเค จะประมาณนี้นะครับ เที่ยว แม่สลองนอก ไร่ชาวังพุกตัง แล้วผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วล่ะ ก็เพลินดีนะครับตรงจุดนี้ถึงแม้ตอนนี้จะเป็นเวลาบ่ายๆหน่อยก็ไม่ค่อยร้อนนะผมอากาศดีมากเลยเนาะ คนเยอะมาก บอกเลยว่าคนเยอะมากแล้วนะ โอเคครับผมท้ายที่สุดนี้ผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ